สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบครูต่ายอีกแล้วเนาะอย่าเพิ่งเบื่อครูต่ายนะ วันนี้นะคะคุณครูต่ายก็จะมาสอนเกี่ยวกับอาหารของช้าง เด็กๆลองเดาสิคะว่าช้างเนี่ยเขาทานอะไรเป็นอาหาร อ่าช้างก็ต้องทานผักผลไม้เนาะ แล้วคุณครูต่ายสงสัยว่าช้างเนี่ย เขาทานเนื้อไก่ไหม เขาทานเนื้อวัวไหม หรือว่าเขาทานเนื้อหมูอูดๆไหม <laughs> เก่งมากค่ะ ช้างไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่รับประทานพืชเป็นอาหารค่ะ เรามาดูกันเลยว่าอาหารช้างมีอะไรบ้าง อาหารชนิดแรกนะคะ เราจะเรียกว่าหญ้าค่ะ ช้างเป็นสัตว์กินพืช ฉะนั้นหญ้าเนี่ยเขาจะชอบทานมากๆเลยนะคะ หญ้าต่างๆเลย มีเยอะทั้งหญ้าแพรกหญ้าคานะคะ ช้างรับประทานได้หมด ช้างคือช้างเขากินได้หมดเลยนะคะ อ่า ต่อไป อันนี้เป็นอาหารที่ช้างก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือ อ้อยค่ะ อ้อยที่ช้างชอบกินเพราะว่ามันมีรสชาติหวาน นะคะ กินแล้วมีแรงสดชื่น เหมือนคนเลย คนเวลาทานน้ำหวานหรือของหวานก็จะรู้สึก เออสดชื่นจัง ฉันมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อ้อยนะคะ อ้อย อ่า ต่อไป นี่เลย ผลไม้ต่างๆนะคะ ช้างทานได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเงาะ ทุเรียน ขนุน สับปะรด หรือกล้วย อ่า เขาทานได้หมดเลย นะคะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ เขากินได้หมดเลยนะคะ ของชอบเขาด้วย ยิ่งถ้าผลไม้ไหนมีรสหวาน ช้างยิ่งชอบมากๆเลยลูกนะ สุดท้ายแล้วลูก อาหารชนิดนี้ขาดไม่ได้เลย ซึ่งนั่นก็คือ ดินโป่งค่ะ ดินโป่งนะคะ จะเป็นดินสีแดงๆ ช้างต้องกินนะคะ เพราะว่าจะเข้าไปช่วยเสริมธาตุอาหาร เพราะว่าบางทีเนี่ย หญ้า อ้อย หรือผักผลไม้ต่างๆเนี่ย มีธาตุอาหารไม่เพียงพอ ดังนั้นช้างก็ต้องหาธาตุอาหารเพิ่มในการทานดินโป่ง ซึ่งดินโป่งเนี่ยจะช่วยเสริมธาตุได้เป็นอย่างดีนะคะ เสริมพวกธาตุวิตามินเกลือแร่บางอย่างนะคะ ที่ไม่สามารถหาได้ในพืชผักผลไม้ นะคะ คุณครูต่ายให้ความรู้เพิ่มเติมค่ะสำหรับ ช้าง ถ้าได้ทานได้กินมะขามเปียกด้วยจะดีมากเลย เพราะว่ามะขามเปียกเนี่ยเป็นยาระบายอ่อนๆ เวลาช้างเขาทานอาหารเยอะๆเนี่ย บางทีขับถ่ายยาก ก็จะ ต้องกินมะขามเปียกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต่ายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ